สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Armza Story นะครับ คลิปนี้เราจะมาทำแสร้งว่าเป็นกากน้ำตาล ก็คือถ้าเราไม่มีกากน้ำตาลนะครับ เราจะใช้อะไรมาแทน ก็ใช้น้ำตาล ทรายอ้อยเนี่ยครับ ที่มีขายตาม ห้างตามท้องตลาดทั่วไป โลก็ยี่สิบกว่าบาทนะครับ เอาเป็นแบบไม่ฟอกสี ถ้าแบบฟอกสีสีขาวนี่ ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ ใช้แบบไม่ฟอกสี จะเป็นน้ำตาลอ้อยหรือน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะครับ แต่น้ำตาลอ้อยแบบนี้ ก็สะดวกแล้วก็ถูก โลละยี่สิบกว่าบาทนะครับ อันนี้ซื้อมายี่สิบเก้าบาท ราคาก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะครับ เราจะใช้ สองกิโลนะครับ แล้วก็ ซีอิ๊วดำหวาน จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบ เพราะว่าเวลาเราถ้าเวลาเราหมักพวกน้ำหมักชีวภาพ พวกนี้นะครับ ถ้าเราใช้ไม่ได้ใช้กากน้ำตาล ถ้าเราใช้เป็นน้ำตาลทรายเพียวๆนี่เลย สีมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็สีสวยไปอีกแบบหนึ่ง แต่ว่า เอ่อ เรื่องกลิ่นเนี่ยมันก็จะเป็นกลิ่นเปรี้ยวๆ กลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ ซึ่งจะหอมน้อยกว่าพวก ใช้กากน้ำตาล กากน้ำตาลนี่จะหอมกว่านะครับ มันจะดับกลิ่น ถ้าเราหมักปลา หมักเนื้อสัตว์อะไรเข้าไปด้วยเนี่ย กลิ่นจาก กากน้ำตาลนี่จะหอมกว่า แต่กากน้ำตาลนี่ก็โลสิบกว่าบาทนะครับ แล้วเราต้องไปซื้อตามร้านเกษตร ซึ่งอาจจะยุ่งยากนิดนึง แล้วก็หา หาลำบาก ซื้อยากกว่าพวกน้ำตาลทรายธรรมดานะครับ แล้วก็ มันค่อนข้างเหนียวมาก เวลาใช้ก็ แบบเออต้องคนนานนิดนึง แต่ถ้าเราใช้เป็นน้ำตาลทรายแบบนี้ มันก็จะเหลวๆ ก็สะดวกกว่า แต่แล้วแต่ชอบนะครับว่าชอบแบบไหน ส่วนซีอิ๊วดำเนี่ย จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ แต่ที่ผมใช้เนี่ยเพราะว่าจุลินทรีย์เนี่ยมักจะต้องการ แสงน้อย เราก็จะช่วยพรางแสงไป เวลาหมักแล้วก็จะเป็นน้ำสีดำๆ คล้ายๆกากน้ำตาลเนี่ยครับ เรามาลองทำกันดูดีกว่าครับ อันนี้ ผมจะลองใช้ อ่ะกระป๋องให้ดู ทำใส่กระป๋องนี้ให้ดูก่อน สูตร ที่ผมทำนะครับ ก็จะเป็นน้ำตาล ทรายอ้อย สองกิโล ต่อน้ำสิบลิตรนะครับ พอตัวจุลินทรีย์มักจะ ใช้พลังงานจากความหวานของน้ำตาลนะครับ น้ำตาล ทั่วไปเนี่ย ก็จะหวานกว่ากากน้ำตาลอยู่แล้ว แต่เรามา ทำเป็นในรูปแบบที่ประหยัดมากขึ้นนะครับ เพราะอย่าง กากน้ำตาลเนี่ยโลสิบกว่าบาท ถ้าหาได้ราคาดีๆก็ราวๆสิบห้านะครับ ขึ้นอยู่แต่ละร้าน แล้วก็ความ สะดวกในการเข้าไปซื้อด้วย แล้วก็ถ้าเรามาทำแบบนี้ น้ำตาลสองกิโล ก็ ห้าสิบแปดบาท น้ำสิบลิตร เรามาทำก็จะเหลือต้นทุนอยู่ที่ประมาณ ห้าบาทแปดสิบสตางค์ แต่ถ้าเราใส่นี่เพิ่มก็ต้นทุนก็เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ไม่เป็นไร แล้วแต่ชอบครับ อยากใช้แบบไหน อ่ะ เราเติมน้ำสิบลิตรเข้าไป เป็นน้ำสะอาดนะครับ น้ำประปา แล้วก็คน คนให้ละลายให้หมดเลยนะครับ โอ้ นี่ก็สีสวยมากครับ ขยับนิดนึง สีเหลืองทอง ปกติถ้าใช้น้ำตาลทราย ก็จะได้แบบนี้นะครับ สีก็สวยแบบหนึ่ง แต่ต้องวางไว้ในที่ร่มนะครับ ไม่งั้นจุลินทรีย์มัน จะ ตายหมดถ้าไปวางตากแดด คนให้ละลายให้หมดเลยนะครับ สีเหลืองอร่ามมาก อ่า เดี๋ยวเราจะมาเติม ซีอิ๊วดำหวานนะครับ อันนี้ก็ ถ้าเป็นแบบขวดนะครับ ก็ขวดยี่สิบกว่าบาทนะครับ ขวดเล็ก ซื้อตามห้าง ก็แล้วแต่ชอบครับ อยากได้เข้มมาก เข้ม ความเข้มนะครับ ไม่ใช่เข้ม เข้มมาก เข้มน้อย ซีอิ๊วดำหวานเนี่ย มันก็ทำมาจากกากน้ำตาลเหมือนกันนะครับ มันก็ กลิ่นก็คล้ายกากน้ำตาลเลยครับ กลิ่นคล้ายๆกันเลย เพราะมันทำจากกากน้ำตาล อันนี้นะครับ อันนี้เป็นสี เหลืองทอง สวย สวยงามอีกแบบหนึ่ง แต่ผมอยากได้สีเข้มๆ เพื่อให้จุลินทรีย์ ที่อาศัยอยู่ ในพวกน้ำหมักชีวภาพอยู่ได้นานๆนะครับ สีเข้มๆจะช่วยพรางแสงมากกว่า อ่า เราก็ ใส่ให้เข้มๆอย่างที่เราต้องการนะครับ จะใส่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ อืม สีเหมือน <laughs> โอเลี้ยงเลย เดี๋ยวชิมนะครับ อืม รสชาติเหมือนน้ำเชื่อม หอมดีนะครับ อันนี้น้ำสะอาดนะครับ น้ำประปากินได้ อืม หอมแล้วก็หวานมากครับ เอาไป ใส่ น้ำแข็งกินได้เลยนะครับ อย่าง พวกซีอิ๊วดำหวานเนี่ยเขาไปโรยไอติมกินกันนะครับ เนี่ยเอาไปโรยไอติมกินได้เลย อันนี้หอมมาก ถ้าเราไม่มีกากน้ำตาลเราก็ทำแบบนี้ใช้เองได้ สะดวกมากครับ อ่า อ๋อ เสร็จแล้ว ขอเก็บใส่ถัง หน่อย จะได้เก็บไว้ใช้ นานๆนะครับ อืม จริงๆเก็บใส่ถังนี่ หลอดนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่า ผมอยากเก็บใส่ถังนี้มากกว่า เพราะว่ามันสะดวกเวลายกเท นี่แซงว่ากากน้ำตาลนะครับ ที่ผมทำเนี่ยครับ ก็คือมันจะเป็นน้ำเหลวๆนะครับ แบบนี้ ซึ่งมันเวลาใช้งานนะ เวลาเทแล้วเราไปผสมกับพวก ผักผลไม้แล้วคนเนี่ย มันง่ายกว่ามากกว่ากากน้ำตาลนะครับ ที่มันเหนียวมาก หนืดมาก แต่ว่ามันก็หอมกว่านะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ อ่า เราก็เติมไปให้หมด โอเค ยกไว้ กัน หล่น ถ้าเป็นแม่บ้านนะครับ ก็ค่อยๆตักไปก็ได้นะครับ แต่ว่า ไม่อยากให้คลิปมันยาวไปนะครับ ผมก็ยกเทเลย สะดวกดี อันนี้ก็ ปริมาณ สิบ ลิตร น้ำตาล สอง กิโล ซีอิ๊วหวาน ใส่ตามความชอบ เพื่อให้เข้มอย่างที่เราต้องการนะครับ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ชอบ เป็น โอ้ได้อยู่ โอเค เดี๋ยว กรอกให้หมดเลยนะครับ ถังก็จะเต็มแล้ว โอเค เรียบร้อย เก็บ แล้วเราก็ได้แซงว่ากากน้ำตาลไว้ใช้งานแทนกากน้ำตาลแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอให้สนุกกับการทดลองทำ สวัสดีครับ